นั่นหรอกเขาต้องระมัดระวังอยู่แล้วแหละ
อืม
แม่ไผ่มีชื่อบนถ้วยไซตามะด้วยใช่ใช่ บนไซตามะก็มีชื่อแม่ไผ่อยู่ค่ะถ้วยน้อง
จริงๆกันเลยแม่ อืมที่จริงเป็นแค่ เอฟ ซี ไม่ควรไปตัดสินไปตัดสินเขา ไม่แบ่งใครเลยค่ะอะอืมเดี๋ยวก่อนอ่านอ่านโอ้ก็นึงนะแป๊บนึงที่จริงเป็นเอฟ
อยากรู้
ซี ไม่ควรจะไปตัดสินเขาเพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริง
Universe ลูกละกี่ตัว คือคืออะไรอะคะ Universe ลูกละกี่ตัวหมายถึงยังไงวะ
นะ
Universe ลูกละกี่ตัว
เออบางทีเราอ่านคอมเมนต์เราก็งงอ่ะกายมินกามินไลค์ค่ะอ่า เอฟ ซี จริงต้องคอยสนับสนุนครับใช่ถูกต้องเม้นแต่ละคนคือแรงมากจริง อันนี้จริงขอโทษแบบพูดแบบไปงั้นๆน่ะประมาณนั้นเหรอ
พวกปั่นมันบอกแม่มโนว่าดีกันเพราะแม่อยากขายของออก
อืม
โอ้ยฉันไม่ต้องพูดเยอะหรอกไปดูไลฟ์แน็กลีเหอะ
โอ้ยไม่ต้องเกี่ยวเอาตรงๆนะ เออไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องขายของเลยถามว่าไม่ได้ซีด้วยในจุดในในส่วนของการขายของอะแยกออกไปได้เลยนะจริงๆเรามีวิธีการที่จะขายเยอะแยะมากจริงๆอืม
ไปไปไปดูน้องแน็กชาลีก่อนเถอะแล้วค่อยพูดไปดูเลยว่าเขายังไงบ้างเนอะแม่ไผ่เป็นคนนอกค่ะจะมีอิทธิพลอะไรคะ
Marisa.
ค่ะไปดูเขาเองไปดูน้องแน็กชาลีเองเลยว่ายังไงไม่คำตอบอยู่ที่หน้าเขาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ อยู่ที่คำพูดเขาแล้วคำตอบเนอะ
อืม
เราไม่ต้องพูดเยอะ
พวกหิวแสงใช่ไหมอย่าให้ชาลีฟ้องนะเดี๋ยวพวกคุณจะเสียอนาคตจริงอย่าให้ชาลีสุดๆแม่เชื่อว่าถ้าอะไรที่มันเกินกว่าเหตุหรือมันรุนแรงอ่ะ ก็รอรับกันแล้วกัน พูดเลย
มีกลุ่มหนึ่งไลฟ์กันผู้ชาย
คนทุกคนมีความอดทนหมดแหละไม่ว่าแต่อย่าให้มันแรงเกิน
มากทั้งที่อายุเยอะละคิดไม่เป็น
อืม
โอ้ย่าเลยแค่นี้ก็พอแล้วพูดแต่เรื่องเครียด
ขอบคุณค่ะคุณโรส
เอาแค่แบบตอนเนี้ยโอเคแล้วก็โออ่าน้องเขาก็ดูมีความสุขขึ้นแล้วก็ไม่ไม่อะไรนะเขาก็เคลียร์กันแล้วแหละ
อืม
พวกเราก็มีความสุขกันไปเหอะคอยติดตามผลงานเขาละกันค่ะทุกคน
คุณบอยบอกคุณบอยบอกว่าอ๋อคุณชาเอ่อคุณคุณคุณอะไรนะเขาบอกว่าชาลีไม่ฟ้องครับน้องบอกด่ามาเลย
ชาลีเขา
ถ้าแค่คำด่ามันไม่เท่าไหร่หรอกแต่อย่าไปล่อพ่อล่อแม่เขาละกันแม่เชื่อว่าทุกอย่างมันมีทุกคนมีความอดทนหมดขอบคุณหัวใจส้มค่ะทุกคนมีความอดทนหมดแหละถ้ามันแค่ด่าเฉยๆอะใครๆก็น้อมรับอยู่แล้วมันมันเป็นธรรมดาที่การโดนด่าแต่ไม่ใช่ใช้คำหยาบคายเอาเอาชื่อพ่อชื่อแม่มาด่าหรือทำให้เขาเสื่อมเสียอันเนี้ย ก็คิดว่าแรงคิดว่าไม่น่ามีใครยอมหรอกถ้าเป็นจุดที่ลักษณะอย่างเงี้ย ทีมงานชาลีเป็นนักกฎหมายสามคนนั่นไงก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วแม่เชื่อมีคนเก็บข้อมูลอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
บอกว่าด้อมมีแต่
โอ้โห
หัวงอกหมด
โดนด่าฉ่ำซะขนาดนี้
อือหือลืมคุณด่า ว่าขนาดเนี้ย
งานเขาใหญ่ๆตั้งขนาดไหน
อืม
อยู่แล้วแหละโอ้
กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวกันแล้วค่ะ พวกสมองฝ่อค่ะแม่เขาว่า
อะไรการละครอะไรการละคร
ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ อืม เอาเป็นว่าห้องเราเป็นห้องที่สบายใจดีกว่าทำให้ทุกคนสบายใจดีกว่าเนาะชาลีไม่ฟ้องเจ๊ปูฟ้องแน่พี่เอ่อน้องปูเขาเป็นคนในนั้นอยู่นะเขาเป็นคนที่ดูทุกอย่างให้อืม
ก็ไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้เราไม่รู้ว่ายังไงถ้าเกิดว่ามันมันมันนั่นเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณชาชา
ไม่ต้องพูดเยอะ
บ้านนี้ลูกสาวสวยเขาว่างั้น
ผมไปเจอคนที่ส่ง เอาเป็นว่าตอนนี้มี happy มีความสุขแล้วแหละทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่ไผ่จะทยอยลงรูปน้องน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ดูแล้วกันคลิปเบื้องหลังหรืออะไรเดี๋ยวจะ
อืม
ทยอยลงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันในในในส่วนของงานที่น้องทำให้แม่ไผ่นะคะ แน็กพีเคกับทนายบ่อยคงสื่ออะไรสักอย่าง
อืม
<laughs> เนาะ
อืม ไม่ต้องพูดเยอะ
แต่ชอบรูปข้างรูปข้างหลังแม่ไผ่นี่ โอ้โหจับปากเซ็กซี่มาก
โอ้โหดูสายตาดูน้องสายตาน้องแน็กดิโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เออสุดยอดเลย
รอชมรูปกันนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทยอยลงเลยทยอยลงใน ติ๊กต็อก ให้
สองวันที่แล้วนั่งร้องไห้สงสารชาลีกับ gamin ค่ะแต่ตอนนี้ยิ้มออกแล้วค่ะเห็นไหม ยิ้มออกแล้วใช่ไหมล่ะเราค่อยให้กำลังใจคู่เขาดูแล้วมีความสุขทุกวันทนายบอกเข้าใจที่สื่อแล้วครับ คู่สร้างคู่สมค่ะแม่รูปหลังแม่ไผ่คือชอบมากเห็นไหม
ชอบเหมือนกันก็เลยเอามาลงแบบ
รูปเป็นอะไรที่แบบน่ารักอ่ะมันเป็น feel แบบ
มันมีการที่แบบ ว่าสัมผัสปากจับปากอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ
อ้าว ฉันยังกรี๊ดเธอจำได้ไหมว่าวันที่ถ่ายทำเสียงฉันแหบเลยเพราะอะไรเพราะฉันกรี๊ดจนเสียงหมด
ใช่
กรี๊ดจนเสียงหมดอ่ะก็เพราะว่าเนี่ยแหละนี่แค่รูปแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะวันนั้นคือเสียงหายจำได้เลยว่าเสียงหายไปแบบ สี่ห้าวันอ่ะกว่าเสียงจะกลับมาเพราะว่ากรี๊ดจนแบบ
อืม
เสียงหมดอ่ะเสียงแหบเลยแหละ
คือมันจิ้นนะเนาะเห็นแล้วมันจิ้นมากอ่ะ
ใช่มันจิ้น แล้วรูปสวยๆทั้งนั้นรูปแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ อยากเอามาโพสต์มากเลยแต่แต่รอก่อน
รอก่อนรอก่อนรออีกนิดนึงใกล้แล้วให้สินค้ามาก่อนถ้าสินค้ามานี่อื้อหือไผ่จัดเต็มเลยบอกเลย
นะ ใครที่ว่าชาลีไม่ฟ้องระวังเขาเคยเตือนอยู่นะ ถ้าด่าตัวเขาเขาไม่ฟ้องแต่คนที่เขารักไม่แน่นะ
อืม
โอ้ก็จริงนะคะ gamin เอเจนซี่ในอนาคตครับ แล้วของวันไหนหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้สินค้ามาก่อนจะอุดหนุนนะคะน้องน้องมิวขอบคุณค่ะ
อ๋อ
น้องมิว
อืม
อ่าสวัสดีจ้าสวยจังเลย
อยากเห็นน้องไปที่นู่นอืม
รอกดตะกร้ารอก่อนเลยนะอยากดูวิดีโอเบื้องหลังใช่ไหมคะ อยากดูวิดีโอเบื้องหลังนะคะ
ลุ้น
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวรอก่อนใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ววิดีโอเบื้องหลัง จะ
เดี๋ยวนี้คงไม่ศาลาเจ็ดคงศาลรัชดา
ลง
เออ ระวังเทพซีซีนะพวกปั่นเออเทพซีซีกันอยู่แล้วล่ะแม่บอกเลย
แม่ไผ่ มีช่องหนึ่งท้าทายมากแบบว่าไม่กลัวเลย
ขอบคุณหัวใจส้มค่ะพ่อน้องแฝดขอบคุณค่ะ อืมเปิดตะกร้าที่ไทยหรือเกาหลีที่ไทยค่ะขอบคุณหัวใจส้มค่ะคุณสมไหม
รอกดตะกร้า
ในอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะก็พูดถูกอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเราเราเขาเรียกว่าเราทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องดีกว่า แค่นั้นเอง อืมคุณเปิ้ลบอกยังมีอีกช่อง ขอบคุณหัวใจส้มค่ะคุณโพส
ช่องใหญ่แม่คืออะไรวะ
<laughs> ที่ยังปั่นเหรอ ดูมาแล้วเต๋าพูดออกมาจากปากเลยฟ้องได้ครับ
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเราไปไปนั่นก่อน
เราต้องไปดูก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน หัวใจส้มมาอีกแล้วคุณคีขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องเอ็กซ์คุณเอ็กซ์เข้าเงินเดือนแล้วช่อง แม่เหรอ
เขาอาจจะฟ้องก็ได้อืม แม่เชื่อว่าทุกอย่างมี limit มีเวลาของมันอืมถ้าเขามีถ้ามันเกินขอบเขตอะ แม่เชื่อว่าทุกคนแหละไม่ต้องเป็นน้องแน็กคนอื่นเขาก็ต้องทำเหมือนกัน ค่าสินสอดแพ็คคู่เลยได้ไหมแน่คุณสายลม <laughs> ช่องปั่นมันปิดหนีแล้วหนึ่งช่องแค่เม้นว่าเขากำลังเตรียมดำเนินคดีเห็นไหมบางคนก็ต้องมีกังวลแม่เพิ่งเอาหัวใจ ผมไปแล้วขอบคุณค่ะคุณนิรุต <laughs> ชาลีรู้สึกผิดเลยกับสิ่งที่ gamin ระบายออกมาวันนี้อ๋อสรุปชาลีทำให้ซังมินอ๋อ เขาไม่ได้มีเจตนานะ อารมณ์เหมือนคนแค่น้อยใจเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับน้อง gamin ต้องพูดก่อน
อ๋อโอเค
แต่แต่ละคนเอาไปสื่อออกไปรุนแรงแค่นั้นเองขอบคุณหัวใจส้มค่ะคุณต้น
โอเค เดี๋ยวแม่ไผ่ต้องไปแล้วแม่พึ่งแม่พึ่งอ่า มีใครอยากกินวิตามินซีบ้างไหมเอ่ย
ขอตะกร้าก่อนไหมแป๊บหนึ่งอ่ะเผื่อมีใครจะเอาส้มไอวิตามินซีเปล่า
เอาไหมมีใครเอาวิตามินซีผงแม่ไผ่ไหมไอ้วิตามินซีอิวยังแบบผงบอกปากเก้าสิบเก้าบาท
ช่องเคยังปั่นจริงเหรอ ขอบคุณหัวใจส้มค่ะคุณคุณเพชรแม่แม่เลขถูกไหม
เดี๋ยวแม่ไผ่ต้องไปไปธุระข้างนอกแล้วนี่ไปธุระแล้วนี่
อืม
ทุกคน